มองแล้วนะ
คือต้องเปลี่ยนเบ็ดแล้ว เปลี่ยนเบ็ดแล้วเอาขึ้นมาเลยเดี๋ยวมันขาดแล้วมันหายหมด ปล่อยเบรกหวานๆนะ เห็นไหมบอกแล้ว
ขาดเหรอ
จะหายหมดทั้งฝูง
มอง โอ้มันแล้วมองขาวชูหน่อย ชูกล้องชูกล้อง
โอเค
เย้
เปลี่ยนเบ็ดใหม่ เหมือนที่เราก็ช่วยกันอย่างนี้แหละ
ทำไมต้องเปลี่ยนมันโน้นเนาะ โอ้ตัวที่สองขึ้นมาแล้ว เอากล้องหน่อยหันกล้องเลย
เอาป้าปลดให้หน่อย
เอาปลดเอ๊ะวางเบ็ดเสียบเบ็ดก่อน ว่ากินช่วยตัวเองก่อน
เออ ไม่รีบไปเปลี่ยนไอ้นั่นนะ
เปลี่ยนยังไงเราของโลก
ไม่
ไม่ไปเอาไอ้นั่นก่อนไง
จิกอะไรก็กินชุดนั้นก็กินได้ไหม
ทีมไปไหนหมดนะ
อะไร
ทีมอยู่นี่
เอามาดิ
ทีมมาอันเดียวนั่นเนี่ย
เธอจะจิกไหม หรือขนก็ได้ทีละสองดีกว่า
มาจิกเหรอ คนยัง
ไม่
ลงเลยลงเลย
เจอมงขาวโดนถล่มแล้วครับตัวที่สาม กัน ไซส์เดียวกัน เอาที่สามแล้ว
มันก็หนักอยู่นะ มาแล้วมาแล้วมา
อ่า
ปลามงเหมือนกัน
แล้วไซส์เดียวกัน
ไซส์เดียวกัน
ไซส์เดียวกัน
โดนอะไรบาด
โอเค
เอาละครับโอ้โห
ตกไปตกไป
โอเคค่ะ
พลิกเร็วๆหน่อยไหมสติ กินแล้ววะ
มันกัดแต่ว่า
เออแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆหมุนเร็วๆเออ
สาวขนยังกินเลยนะเธอเนาะ
แล้วก็ปล่อยลงใหม่
โอ้ยเธอเบ็ดเขาตาเล็กนี่ป้าเกือบหลุดป้า ตาเล็กเธอ
เราก็อย่ามาอุตส่าห์มันเลือกเองอะ
ๆแม่ก็เลือกลงใหม่ๆเลยตาม
เอา
อยู่
ของมา
ตาเล็ก เกือบหลุดเมื่อกี้ ตามันเล็ก
ตัวนะครับมงขาว
กำลังกินอยู่ปะ
ให้แม่เราขึ้นก่อนเอา
กินอยู่ ป้ารีบนี่กินอยู่
ไม่เป็นไรแม่เราขึ้นก่อนนี่ปลดก่อนนะปลด
โอเค
สีตา แค่มาวิ่ง
ใส่ก่อน มาเทเราไม่ได้ใส่เลยนี่
วิ่งตัวใหญ่เท่าชุดไอ้ไม้นะใหญ่กว่าเพื่อนนะ
เข้าเชื้อพอดี หมุนเร็วๆมา เออนั่นแหละเออ
เดี๋ยวไม่กินนะ
ยัง
เกาะเกาะกันนะ
ของไปกินแล้ว
โอ้หอยไม้ตัวใหญ่อ้าวหมุนจิกต่อจิกต่อ ปล่อยเอาใหม่ๆ
เรือไม่กินเลยพี่ยา
คลายเบรกหน่อย
ลองเดี๋ยวก่อนนะ
ไม่ใช่ไฮยูสามไม่กินเลย
เมื่อกี้ฮายาบุสะมันต้องกินแล้วไหมอ่ะน่ากินแล้วแม่โอ้โห นี่ถ้าก๊อตลงไปพันแน่นอนเลยนี่
เราลงพร้อมกันไง
ไม่มันติดไงมันวิ่ง
ลงนี่แล้วครับอัดเหนื่อยเลยตัวนี้ เอามาเลยครับ เจอมงเท้าถล่มครับวันนี้
กินแล้วมา จับกันเด็ดไป
เกี่ยวทอง
เอาหลุดอีกแล้ว
ขาดเออ
ขาดเลยเหรอ
โคตรเบาเลยเนี่ย
อะไรวะ เบรกก็ออกแล้วไม่ใช่ ปรับแล้วใช่ไหม หยุด หย่อนลงไหม
โอ้ปะ
ยกได้เลยแม่
ตัวใหญ่อยู่
รีบหย่อนรีบหย่อนเดี๋ยวพ้น
เอากดให้ โอ้ยตัวแล้ว
ใหญ่อยู่นะใหญ่ขึ้นเรื่อยอะ
เบ็ดคันหยกนะครับตอนนี้ซาบกิคันหยก
ใหญ่ขึ้นเรื่อยเลยนี่เดี๋ยว
เดี๋ยวจะเบ็ด
ใหญ่ขึ้นเรื่อยเลย
รีบหย่อนรีบหย่อน
แสบ แสบท้องเลย ฮะอัดจนแสบท้องเลย
พูดไปได้
ไม่ท้องเสียอยู่แล้วไง มันร้อนท้อง
จิกต่อ วิทย์แรงๆแรงๆจิกต่อ วิทย์
เอาแล้วเอาแล้วตะวัดอีกที
วิทย์วิทย์อีกทีวิทย์อีกที
เฮ้ยมันตามมาเองอะ
เซตอีกทีนึง ได้แล้ว เบรกออกไหมนั่น
โดนเลยนะครับกด
ก็บันทึกอยู่อะ
พร้อมกันนะครับตอนนี้สองคันพร้อมกันนะครับ
พร้อมกัน
เบ็ดกิ๊กกับเบ็ดคันยก
เดี๋ยวมาเดี๋ยว
ก็กินนะครับ
โอ้ตัวใหญ่
กี่คันหยก ลงอะไรก็กินแล้วงานนี้
ผมเมื่อกี้ มาลังอย่ามาใช้นะครับ
ต้องทำอะไรแล้วปลดปลาอย่างเดียวพอ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ฉีกมาฝั่งนี้หน่อย
ก็มาช่วยหน่อยหอบ
เดี๋ยว
ไม่อยากเหนื่อย
เอาปล่อยฟรีสปูนสิ
เอาเลย
เดี๋ยวก็นี้
ไป
แม่ระวังก่อน
ทำให้ท้องเสีย ท้องเสียเลยเหนื่อย
ปล่อยฟรีสปูนหน่อย กินน้ำหรือยัง โอ้โหตาย
มาครับ
กิน ไม้ไม่ ได้มันพันออกไปกดมันคืน
กินยาลมดีกว่า
นั่งก่อนนะนั่งก่อน
จุกท้อง
กินน้ำเดี๋ยวไปเอาน้ำมา
ไม่กินแล้วกินแล้ว
ต้องกินอีก
เอาน้ำพวกที่ว่าน้ำหวานอ่ะ
ทำไมต้องน้ำหวานนะ น้ำเปล่าไว้ดีสุด
ไม่มันเหมือนกับท้องเสียไงกินน้ำหวาน
ไม่ได้เหรอ
ไม่เอาพวกน้ำหวานนะโค้กอะไรก็ได้
เดี๋ยว
ต้องอย่างนะ
เดี๋ยว
โค้กก็ได้ ท้องเสีย
นั่งพักก่อนก็ได้นั่งดูก่อน
นั่งฝั่งนี้ หรือนั่งหัวเรือก็ได้
เป็นลมก่อนนะ
นั่งก่อนร้อน
ท้องเสีย3-4 รอบ
โดนเลยครับตอนนี้ถล่มรอบเรือเลยนะครับ
ไม่ไหวก่อน
กินน้ำเยอะๆกินน้ำเปล่าไปอีก
อัดจนไม่ไหวแล้วครับคนหนึ่ง
ติดหิน
ปลาติดหิน นะ
ติดหิน
เอา ก็อัดปลามันอัดหิน
โยนไปฝั่งนี้ ป้าเอียงไปฝั่งซ้ายหน่อย
ของที่ตะปูยังไม่ได้เลย
เดี๋ยวนั้นก่อนเดี๋ยวค่อยงัด
ปลาลองกินถือไปก่อน
หลุดแล้วหลุดแล้ว หลุดแล้ว นี่หลุดเอง หลุดเอง
หลุด
ออกได้
ตัวใหญ่ตัวนี้
ตัวใหญ่ตัวเล็ก
ตัวใหญ่ก็เรื่อย
ใหญ่ขึ้นเรื่อย โอ้ ใหญ่กว่าเก่านั่นน่ะ นะใหญ่กว่าเก่า
โดนรอบ
ป้าไปฝั่งซ้ายหน่อย
มาแล้วครับ
พันของก๊อตแน่เลยนี่ พันกันเหรอเรียบร้อยป้าบาดสายก๊อตขาดเลย ป้า พันของก๊อตขาดเลย บอกแล้ว ให้ฉีกไปทางซ้ายหน่อย ตัวใหญ่แล้ว ถูกช็อกไม่หยุดเที่ยววันนี้
น้องเอาของป้าไปใช้ก่อนคันนู้น คันของก๊อตตัวนั้นทันทีนะ
มาแล้วมาแล้วเบ็ดคันหยก เบ็ดคันหยกค่ะ
เอากินแล้วไม่ทันถึงพื้นเดียว กินแล้ว ไม่ทันถึงพื้นเลยกินแล้ว
เอาแล้วเหลากิบแล้วเหลา
มั่วแล้วครับตอนนี้
มันจะระเบิดไม่ใช้ดีกว่า
ปลาสาปลาสา มาจากไหนวะ
ว่าอยู่ ไม่ถึงพื้นกินประสาท
โอ้ยเซ็งเลย เบาๆ เราสามางานเลี้ยงกับเข้าเหรอ เขาไม่ได้เชิญ
นะหมดแรงแล้วเว้ย
หมดแรงไหม
ทิ้งมันกระสาก
เก็บไว้แยะ
เอาไว้
นะ
ตอนนี้ภาษาแล้ว
หมดแล้ว
ได้ลงแล้ว
นี่ไม่ต้องยกเวทอยู่
เบ็ดคันหยกอีกแล้วนะครับ ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว เจหมดแรงเจหมดแรงครับหมดสภาพ
แรงค่ะเจ๊หมดแรงหมดสภาพแล้ว
เจหมดสภาพแล้วครับ
เจ๊หมดสภาพ10 ตัวแล้วค่ะ10 ตัวหมดสภาพแล้ว
อัดปลาจนหมดสภาพแล้วครับ
10 ตัวหมดสภาพแล้ว10 ตัวหมดสภาพแล้ว
ไหวไหม ฮะ จะขึ้นแล้วจะถึงแล้ว
ขึ้นมาแล้ว
พอ
เบ็ดคันยกครับ
10 ตัวหมดสภาพแล้ว
โอ้ไซส์สวย
โอ้ไซส์ใหญ่อันนี้
ไอ้ตะปูเนี่ยเวลาเอาขึ้นมาแล้ว
โอ้คืนแล้ว
เหลือตรงกลืนนี่แหละ
ก็โดนแล้ว โอ้ หัวเรือก็โดนแล้วครับ
เรือ
ร้องเลยครับ มันขึ้นมา ทูสไตล์ครับ โดนพร้อมกันเลยครับ ไม่เขย่านางแรงหน่อยเลย
นี่มาปักอย่างนี้ ปักนี้แล้วก็ อย่างเงี้ย มันจะมีแรงงัดไง
ขึ้นมาแล้วครับ ขามาแล้วขามาแล้ว
เอาเรามายกอ่ะ
อ๋อ
โอ้
ไซส์สวย
เดี๋ยวดูปลายคันเบ็ดด้วย
เอามา
เขาคนไม่รู้
ตัวแล้วครับอัดไม่ขึ้นนี้นะครับ หมองขาวถล่มรอบเรือเลยนะครับ อาจจะคุณแม่ขอร้องครับ ขึ้นมาขึ้นมาแล้วครับขาวมาแล้ว โอ้ใช้ได้ครับตัวใหญ่ครับ
โอ้ ไซส์เดียวกันโอ้ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
มีแต่ปูน
ตัวใหญ่นะครับ
นั้นไซส์ใหญ่กว่า
ฝั่งนี้ไม่ติดนะ
ปูนใหญ่ไปไหม
ไม่กินนะท่า
ยัง
หมุนตาม เอางัดอีก ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
บุฟเฟ่
หมุนอีก
บุฟเฟ่บุฟเฟ่
คันต่ำๆแม่หมุนเอาคันต่ำๆเลยหมุนให้ติดน้ำเลยเอางั้น มือใหม่ครับมือใหม่หัดจิกตัวที่สองขึ้นมาแล้วครับ โอ้ ตัวที่สองครับ
มือหมุนมันหมุนไม่เข้าวะฮะ
โอ้ เอาถือ
มือหมุนมันหมุนไม่เข้าวะ
มันเป็นรอบ XG ไง
ฮะ
จับเอาถือ
เออ
จับปลาแล้วไปจับสายเลยตรงนั้นนะเอา
ฮะ ได้กินยาพารา กัดมาสองตัวนี่เกร็งจนเส้นแข็งเลย
อาร์ตไปบ้านขวาหน่อย คันขาดแล้ว
กองกันมีเชื้อเมื่อกี้ แม่ไม่กินนะ
ลงเอง ลงเองเพราะว่าไอ้นั่น โอ้ย ตาเดือด ตอนนี้โดนคันมันเหลืองนะ
เราไม่ไปหาก่อน
เอา ใหญ่เอาก็รอบนี้
ช่วงบ่ายปลาไม่กินก็ กลับบ้านดีกว่าปลาไม่กินเดี๋ยวไปลองอีกสักกอง ถ้าปลากินก็ว่ากัน ตอนนี้บ่าย 2แล้วล่ะ 2:40 ปลาเป็นรังแล้วครับเดี๋ยวไปลองอีกรอบถ้าไม่กินก็วันนี้ ปิดเกมครับ
เอาขึ้นเหรอก็
ฮะ